Snow Music Studio.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมบอกกป้ามงคลดีจากชมรมสื่อออนไลน์สุราษฎร์ธานีและก็คุณเฉียบจิตอาสาเรามาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้รายการชีพจรสุราษฎร์ร่วมกับชมรมของเราเนี่ยจะมาพูดคุยกับกลุ่มวิสาหกิจกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มเล็กๆที่เพิ่งเติบโตขึ้นมาแล้วก็มีการทำกิจกรรมทางด้านของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะฮะซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับท่านประธานของกลุ่มวันนี้เราจะคุยกันหลายๆคนนะฮะเกี่ยวเรื่องบางประเด็นที่จะเกิดกิจกรรมขึ้นภายในวันที่ 11 นี้นะฮะและวันนี้ผมอยู่กับท่านประธานนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากท่านประธานแนะนำตัวแล้วก็พูดถึงภาพรวมของบึงขุนทะเลนิดนึงที่เรามาอยู่ตรงนี้ว่ามันคือสถานที่แห่งไรของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ก็คือไอ้คลองแต่ละคลองนะครับมันมารวมกันในชุดในบึงขุนทะเลมันเลยครับ
อ๋อฮะครับ
พอมันมีหลายคลองครับก็มีคลองแต่ว่าที่เป็นชื่อก็แต่ว่าใช้หลักๆก็คือดอนเครียง
ครับ
ปัตตาอู้แล้วก็คลองถาคุยและคลองสมหวังครับ
ครับ พื้นที่ของคลองเนี่ยจะสักกี่พันไร่ครับผมโดยประมาณก็คงหลายพันใช่ไหม
มัน กับ1,700ว่าไรครับ ตอนนี้ยังแต่ว่าคือแต่ว่าเป็นแป้นที่อยู่1,700ว่าไร
ครับ ตัวบึงนี้เกิดขึ้นมานานหรือยังเราเกิดมาเราก็เห็นแล้วครับ
เป็นเลยครับแต่ว่าที่คอนมันอุดมสมบูรณ์มากกว่านี้ครับ เป็นป่าที่ธรรมชาติมาก
ครับความอุดมสมบูรณ์มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ฮะอาจจะเป็น มีทำสิ่งปลูกสร้างเข้ามานะเนาะเสร็จแล้วบางทีสัตว์ป่ามันก็อาจจะสืบพันธุ์น้อยลงแต่ยังไงแล้วแต่ทางกลุ่มของท่านประธานเนี่ยก็คือตั้งใจที่จะให้เกิดมาเป็นเพื่อการอนุรักษ์นะฮะ
ครับผม ครับผม
ทีนี้ภาพรวมของปลาหรือสัตว์ต่างๆในบึงขุนทะเลมีอะไรบ้างฮะ
มีเยอะครับเหมือนนอกน้ำอะไรแบบนี้ก็มีปลาและมีราชนิดครับแต่ว่าตอนนี้ก็มันคือ มันก็ไม่มากมันจะไม่ก่อน เพราะว่าปลาตอนนี้มันคือเป็นการเดียวว่า คลองมันได้ดูด ปักตบได้ออกไปจากไอ้ในพื้นที่ ดูไปที่คอนบัวแดงนี่เต็มไปหมดครับ ซึ่งช่วยห้ามมาก
ตัวอย่างแบบตัวอย่างปลาอะไรที่หมักตัวนี้มั้งครับ
ตอนนี้มาก็คือปลาขี้คมที่ดังที่สุดในบึงขุนทะเลครับห้อยคม
ครับผม
ครับปลาอื่นก็มีหลากหลายครับแต่ว่าคือมันมีน้อย
ดอกบัวแดงเนี่ยมันเกี่ยว
มัน
พันยังไงกับ
กับ
บึงขุนทะเล
ครับคือที่คอนมันเป็นบัวแดงหมดเลยครับซึ่งตอนนี้ก็คือพอมันหมดผมก็เลย จัดแต่ว่าคือมาปลูกไว้ไอ้เป็นการแต่ว่า หญ้ามันน่าไปทับรุ่นไป
ครับ
ครับและนี่ ก็คือท่านประธานกลุ่มซึ่งได้มองการไกลนะฮะแล้วก็รวบรวมสมาชิกพวกกันมาเพื่อจะทำการปลูกบัวแดงขึ้นมาตอนนี้เรามีบึงต่างๆในส่วนที่จำลองขึ้นมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเซลฟี่ได้มาถ่ายรูปกันนะครับ
ครับผม ใช่ใช่ครับ
ทีนี้ในส่วนของบึงขุนทะเลนิดนึงฮะเรื่องกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับการสันทนาการเช่นออกกำลังกายวิ่งนี่ฮะทางกลุ่มเองเนี่ยมองเป็นยังไงบ้างครับกับกิจสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นกับของเรา
ครับการนี้ผมก็จัดทำกับความช่วยห้ามครับคือได้ปลูกดอกไม้ได้ทำให้เขาได้วิ่งได้ช่วยห้ามได้ก็คือเป็นการแต่ว่าคือที่คอร์สมันเป็นป่ารกมัดครับ
ครับผม
ซึ่งผมก็เลยทำแต่ว่าให้มันช่วยห้ามขึ้นมา
ครับ
ครับ
โดยแต่ว่าไม่ได้คิดได้เลยครับ
ครับจากข้อมูลของเราที่ลงพื้นที่มารวมทั้งได้พูดคุยกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะฮะก็จะเห็นว่าท่านประธานเนี่ยเป็นคนทำงานจริงๆนะฮะพูดอาจจะพูดน้อยแต่ทำงานเก่งมากนะครับเป็นคนลุยงานมาก แต่ว่าคนที่จะพูดให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมต่อไปนั้นจะเป็นท่านเลขาแล้วก็เป็นสมาชิกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่คุณเฉียบแล้วก็ท่านเลขาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุประสงค์ของการตั้งกลุ่มวิสาหกิจรวมทั้งหน้าที่นะฮะ
สวัสดีครับวันนี้มา สัมภาษณ์นะครับ เลขา กลุ่มเชี่ยวเรียนรู้นะครับว่าเลขาพูดถึงวัตถุประสงค์ของกลุ่มที่จัดตั้งขึ้นมาเนี่ยครับว่าวัตถุประสงค์เป้าหมายที่กลุ่มอยากไปถึงอยากทำที่สุดและก็อยากให้กลุ่มศูนย์เรียนรู้เนี่ยครับให้ออกไปสู่สายตาคนเนี่ยมีวัตถุประสงค์เป้าหมายปันปรือมั่งครับผม
ครับสวัสดีครับ ก็ จุดประสงค์ของกลุ่มนะครับการเป็นการเริ่มแรกก็เป็นการรวมตัวของกลุ่มประมงนะครับกลุ่มประมงที่อยู่รอบบึงนี่นะครับ รวมตัวจัดตั้งเป็นกลุ่มกันขึ้นมา คือเป้าหมายเพื่อว่าเรารวมตัวเป็นกลุ่มแล้ว เป้าหมายของเราก็คือเราจะทำการประมงใน บึง
ครับ
ในเมื่อเรา จับสัตว์น้ำในบึงมาได้
ครับ
เราจะให้อยู่อย่างยืนเราก็ต้องอนุรักษ์
ครับ
และฟื้นฟูธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทุกอย่างอยู่คงเหมือนเดิมเพื่อจะว่า
ครับ
เรานั้นอาชีพของเราจะได้ยั่งยืนต่อไปข้างหน้านะครับ
ครับ ก็คือหมายความก็คือเอาปลาที่ได้มาตัวใหญ่ก็คือเอาไปบริโภคหรือขายตัวเล็กๆที่ว่าไม่ได้ขนาดก็คือเราปล่อยกลับไปที่เดิม
ครับ เราปล่อยกลับที่เดิมครับเราต้องอนุรักษ์ไว้ครับห้ามได้อยู่ต่อไปข้างหน้าตลอดไปครับ
ครับ ครับนอกเหนือจากปลามีอะไรอื่นไหมครับ
ในปลาในนี้แล้วก็มี จุด เช็คอินครับแลนด์มาร์คของเราครับเราสร้าง
ครับ
สะพานเพื่อให้มาเช็คอินถ่ายรูปมาท่องเที่ยวครับแล้วก็ไอ้ฟื้นฟูนาบัวครับ
ครับ ครับ
เพาะพันธุ์บัวไว้
ครับ
เพราะเดิมที่ในบึ้งนี้ครับมันจะมีบัวแดงหมาครับ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงไปซึ่งเราก็ต้องเอาบัว
ครับ
มาฟื้นฟู
ครับ
ครับเราเป้าหมายเราจะปลูกบัวให้เต็มบึ้งเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ยกยอนี่คือเป็นการอนุรักษ์ของดังของเดิมนะครับ มา นักท่องเที่ยวจะมาไอ้ยกนังยกยอครับเราให้ ไอ้ยกยอฟรีนะครับ
ครับครับ
แล้วก็มาชมนาบัวแล้วถึงอยากมีการให้หนังเรือชมธรรมชาติในบึ้งไปดูนกดูไรด้วยนะครับ
ดูได้มั้งครับ
ก็ตรงจุดนี้เป็นเราทำเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยจะเรียนรู้วิถีชีวิตของคนริมบึ้งนะครับนอกจากว่าการทำประมงแล้วก็ยังมีคนที่ทำสวนครับรอบๆบึ้งนี้ครับนะมาแล้วมีของดีหลากหลายครับก็มีการสวนมะพร้าวทำตาลมะพร้าว ครับแล้วก็มีสวนผลไม้ครับคือของดีริมบึ้งทั้งหมดเลยครับ
ครับครับก่อนถึงวันงานว่าเลขาว่าน่าจะให้นักท่องเที่ยวประทับใจในวันนั้นมั้งครับ
ก็ในงานนะครับก็เรายังมีของดีครับก็ นอกจากว่ามันเดินชมเดินชิมแล้วก็เช็คอินวิถีชุมชนของคนริมบึงนะครับ
ครับ
แล้วก็เรายังมีของดีทางไร่มาจำหน่ายครับ ของชุมชนเรามีผลิตภัณฑ์ในชุมชนครับก็มีป่าแดดเดียวมีกะปิมีเคยกับบ้านเราเรียกเคยครับ
ครับ
มีป่าเปรี้ยวครับ
ครับ
แล้วนี่ก็มีผลไม้จากสวนมีตาลน้ำตาลมะพร้าวมาจำหน่ายครับก็มีมโนราครับมโนรานั่งตะลุงครับนั่งตะลุงแล้วก็มีกลองยาวครับดำวงเวียนครกครับแล้วก็มีดนตรีจากมหาลัยราชภัฏของน้องนักศึกษา
ครับ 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 ครับ
แล้วก็มี ดนตรีจาก และกวีครับศิลปะต่างได้ที่มาร่วมกันวาดรูป ครับวาดรูปริมบึ้ง ภาพในบึ้งทั้งหมดนะครับ
ครับ
แล้วถึงก็มีศิลปินอีกฐานนะครับก็พี่เอกกับ คุณพจนาถครับก็มารวมการแสดงกับเราด้วยครับ
อือฮึ ครับ
ได้รับการสนับสนุนจากหลายๆหน่วยงานครับตัวหลักๆก็มีทางข้อทางคณะมนุษยศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับในเรื่องการเป็นตัวสนับสนุน ศาลาศูนย์การเรียนรู้ของกลุ่มประมงครับแล้วก็มี หมอครับหมอสุราษฎร์ธานีครับแล้วก็ มีสสสครับเป็นแม่หานรักครับ ส่งเสริมสุขภาพครับแล้วก็มีมูลนิธิหลักไทยครับมูลนิธิกระจกเงาครับก็ อีกหลายหน่วยงานครับแล้วก็มีข้อเยาวชนครับกลุ่มเยาวชนภาคใต้ครับที่มารวมสนับสนุนงานนี้ครับ
ครับผมก็คือวันนี้ผมเชียบจิตอาสาครับที่มาได้มารวมกับกลุ่มของบึงขุนทะเลนะครับมีความชื่นชมนะครับในเรื่อง ชื่นชมในเรื่องของสถานที่นะครับเรื่องชื่นชมเรื่องของกลุ่มนะครับถ้าเกิดว่ากลุ่มทำ ที่เหมือนเดค่า แจ้งไปทางออกไปทางสาธารณชนได้นี่ครับสถานที่เหมาะและก็สวยนะครับเรื่องของธรรมชาติเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของภูมิทัศน์วิสัยทัศน์ตรงนี้ครับสวยงามมากครับน่าจะเอาไปแบบอย่างกับกลุ่มอื่นๆได้ครับสวยงามมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเฉียบมากนะครับที่สัมภาษณ์เลขามาทำให้พวกเราได้รู้วัตถุประสงค์ของทางกลุ่มวิสาหกิจแห่งนี้ว่ามีเป้าหมายอย่างไรนะฮะและตอนนี้ผมก็จะมาพูดถึงในวันที่ 11 ที่จะถึงนี้นะฮะว่ากิจกรรมของทางกลุ่มนี้อะไรบ้าง
ครับก็มาเที่ยวกันครับวันที่11นี่หมายความว่ามีงานผมจะให้ น้องเด็กคุยกับ
ก็ ทางกลุ่มนี่ครับที่จัดงานครั้งนี้ขึ้นมานะครับก็ เป็นการครั้งแรกครับของกลุ่มครับเป้าหมายของเราก็คือเพื่อหางบประมาณครับเพื่อจะมา สนับสนุนกลุ่มของเราให้เดินต่อไปข้างหน้าครับต้องใช้ทุนนะครับ ช่วงเช้าเลยครับก็ชวนดองดูนกริมบึงนะครับเป็นการล่องเรือชมนกในบึงขุนทะเลครับช่วง6 โมงเช้านะครับ หลังจากนั้นก็เรือมาจริงๆก็บ่ายสองนะครับช่วงบ่ายเรือมานะครับก็มีการวาดภาพครับแต่ชาวบ้านทุกคนนะน้องๆทั้งหลายก็มาทำกิจกรรมวาดภาพ บึ้งกันนะครับ แล้วก็พอช่วงเย็นครับ6 โมงเย็นครับก็เป็นพิธีการนะทางการนะครับก็มีการเปิดงานโดยท่านนายก เทศบาลตำบลขุนทะเลครับท่านทัพชนะมณีเพือกนะครับครับหลังจากนั้นก็มีการเสวนาครับเสวนาของดีในบึ้งนะครับโดยอาจารย์ราชภัฏและกลุ่มประมงนะครับแล้วก็เป็นนักวิชาการด้วยครับทางนักวิชาการและหลังจากนั้นก็มีมโนราครับมโนราแล้วก็กลองยาวครับแล้วก็ดนตรีจากน้องๆนักศึกษามาเลยจับพัดนะครับก็กับไอ้ดนตรีของชาวบ้านด้วยครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็มี นางตาลุงนะครับนางตาลุงพรเพชรซอซีโตนะครับ หรือว่าเราช่วงค่ำนี้เราจะมีงานยาวตลอดต่อไปนะครับนั่นแต่จนช่วง4 ทุ่มนะครับเราจึงจะปิดงานนะครับนั่นคือ ทั้งหมดในกิจกรรมในงานของวันที่11นะครับงานนี้ครับตั้งแต่เช้าเลยตลอดทั้งวันเราก็มีผลิตภัณฑ์ชุมชนครับของดีริมบึงทั้งหลายนะครับของดีในบึงด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ชุมชนของเรานี่ก็มีของชุมชนที่กลุ่มประมงทำก็มีปลาแดดเดียวครับปลาเปรี้ยวทำเคยนะครับกะปิครับของดีในบึงปลาเอามาจำหน่ายครับ ให้คนที่มาเที่ยวนี่ครับได้ชิมได้ชมนะครับแล้วก็ ช่วงนั้นก็กลางวันก็เรามีซุ้มนะครับซุ้มต่างๆจำหน่ายอาหารแล้วก็ มีการซุ้มวาดภาพแล้วก็ทางมูลนิธิกระจกเงาท่านก็ทางมูลนิธิ ก็จะมาแจกหนังสือด้วยครับ หนังสือเล่มละ1 บาทก็โดยมูลนิธิก็เขา พามา เป็นหมื่นเล่มนะครับให้คนที่มาเที่ยวงานได้กันครับ
แล้วก็ในส่วนของภาพรวมทั้งหมดของทั้งกลุ่มนะเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเพจของกลุ่มวิสาหกิจไว้ข้างล่างนี้นะครับเพื่อจะได้คุณผู้ชมได้เข้าไปดูเพจของทางกลุ่มด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันเพจของทางเราไม่ว่าจะเป็นเพจของเมืองคนดีนิวส์สุราษฎร์ไลฟ์สดชีพจรสุราษฎร์หรือ MKD TV สุราษฎร์ฮะเราจะลงข้อมูลของทางกลุ่มไว้ทั้งหมดสามารถเข้าติดตามได้แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการดูพิกัด GPS นะฮะเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ในเพจต่างๆเหล่านี้นะฮะเพื่อที่ว่าเวลาเดินทางมาเนี่ยจะได้เช็คพิกัดถูกแต่ของเรานี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของบึงนะฮะเพราะงั้นมันวนซ้ายได้กับวนขวาได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเป็นการปักแผนที่ GPS ไว้ให้ในเพจของทางวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้แล้วก็เรื่องของเพจของเราด้วยรวมทั้งเพจคุณเฉียบด้วยนะครับพวกเราจะช่วยกันเพื่อให้งานวันที่ 11 เนี่ยเกิดความสำเร็จขึ้นเพื่อทางกลุ่มจะได้ทำเป้าหมายที่ตั้งหวังไว้ได้สำเร็จโดยการที่อยู่บนพื้นฐานของรัฐช่วยชุมชนแล้วก็ชุมชนช่วยตัวเองนะครับแล้วก็วันนี้ทางผมบอกกับป้ามงคลดีแล้วคุณเฉียบนะครับพร้อมทั้งพี่ประธานสมาชิกทั้งหมดที่มีโอกาสได้มาร่วมในเช้าวันนี้ก็จะมาขอบคุณคุณผู้ชมนะครับวันที่ 11 นี้เราเจอกันแน่นอนนะฮะวันนั้นเราจะส่งทีมไลฟ์สดมาไลฟ์สดขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับพบกันใหม่ 11 นี้แน่นอนครับผมขอบคุณครับ
Snow Music Studio.
Snow Music Studio. Snow Music Studio. Snow Music Studio. Snow Music Studio.